ครับสวัสดีครับเราก็มาถึงลาน จอดรถที่น้ำตกเจ็ดสีแล้วครับ ก็ไม่ได้มานานนะครับ เปลี่ยนไปมากครับ แต่ก่อนมีร้านค้าแถวแถวนี้มีร้านค้าหมดแล้วครับผม ครับ นี่ก็ไม่มีคนแล้วครับ ครับเราเข้าไปดูกันแล้วครับผม ครับผม ก็ทางเข้านะครับ เงียบนะครับผมวันนี้ เป็นทาง เดินไปเรื่อยๆนะครับ ผมประมาณกิโลหนึ่งนะครับ ก็จะถึงประมาณชั้นหนึ่งลาน ชั้นหนึ่งแล้วก็เราจะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมครับ เรื่อยๆแล้วเราก็เจอครับผมถ้าอุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับ1669นะครับผม ตอนนี้เราก็เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกไหลแล้วครับ โอ้นู่นครับเห็นแล้วครับเห็นไหมครับผมน้ำตกนะครับ สวยครับผมนะครับผม สดชื่นนะครับได้เสียงน้ำตกครับ ก็จะเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากนะครับ เย็นครับผมเข้ามาข้างใน ชอบครับต้นไม้ก็ ดอกมงดอกไม้นะครับผม นะครับผมเราก็มาถึง น้ำตก ชั้นแรกนะครับ ผมเนี่ยคือ ป่าน้ำตกชั้นแรกนะครับ วันนี้วัน ศุกร์นะครับคนน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่แน่ครับผม ครับ ก็จะมี คนมาอยู่นะครับผม3 คนนะครับ ตอนนี้4 คนกับผมนะครับ สไลเดอร์นะครับผม ครับผมเรา อันนี้น่าจะเป็นลานชั้นสองนะครับผม ครับ เราก็มาถึงขั้นที่3แล้วนะครับผม วังสองนางนะครับผม ดูแล้วครับ โอ้โหนะครับ ได้ยินเสียง น้ำตกแล้วครับ อันตรายลึกนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูครับ โอ้โหนะครับผม สวยงามมากครับ อันนี้คือ ชั้นที่ 3 นะครับผม อันนี้น่าจะประมาณชั้น 4 นะครับผม ก็จะมีเชือกให้ตัดให้จับนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ มันลื่น ครับ เราก็ต้องยอมเปียกแล้วครับผม ต้องจับเชือกนะครับผม แล้วก็เปียกแล้วครับผมครับ มาเที่ยวน้ำตกต้องเปียกนะครับผม แรกๆเราก็อาจจะหลบน้ำ ต่อไปสักพัก ไม่มีที่หลบเราก็ต้องลุยนะครับผม ฉะนั้นต้องตัดใจตั้งแต่ที่แรก ครับผมยอมเปียกเลยครับ เราเห็นละ ชั้น 4ชั้น 5นะครับ ไปต่อแล้วเฮ้ย เราก็มาถึงแล้วครับผม ชั้น เจ็ดสีชั้น 7นะครับผม นี่แหละครับเขาเรียกว่าน้ำตกเจ็ดสีครับผม วันนี้ไม่มีใครเลยครับผม ก็ เห็นนักท่องเที่ยวเมื่อกี้3 คนผมก็แซงมาละ เพราะเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ ผมมาเลยครับมาคนเดียว ถึงแล้วครับผมนี่คือน้ำตกเจ็ดสีนะครับผมพี่น้อง ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับผม ครับ สวยงามครับ นานแล้วครับผมไม่ได้มาครับมาตั้งแต่สมัยหนุ่ม เป็นหนุ่มน้อยนะครับผม อะไรๆก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ แต่น้ำตกก็ยังอยู่ที่เดิมครับไม่เปลี่ยน ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใกล้แล้วครับผม ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับใครที่เข้ามาติดตาม ครับผม จนถึงชั้น 7ขอบคุณมากๆครับผมที่ติดตามช่องตระเวนชายแดนบึงกาฬนะครับ ครับผม นี่ก็จะเป็นที่เล่นนะครับนะ ครับผม ก็ขอบคุณครับสำหรับเข้ามาติดตามนะครับผม ที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม